โอ้พี่น้องเอ้ยนี่ครับ วันนี้เยอะจริงๆที่ลานน้ำพุนะครับ บ่าวนัทก็ไม่ได้มาตรงนี้ร่วม2 เดือนเนาะแต่มารอบนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ นี่พี่น้องนี่ครับ ป้าตีโทษนี่ครับโอ้โหวันนี้ ห้างไอคอนสยามลานน้ำพุก็แตกเรียบร้อยวันนี้นี่ครับพี่น้องโอ้โห นี่ครับ เยอะจริงๆนะครับ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นนุ่มตีเป็นสาวมวย เห็นภาพแบบนี้เราก็มีความสุข เห็นภาพแบบนี้ก็มีความสุขคนยังรักเมืองไทยยังหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยคือเก่าถึงแม้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะพี่น้องเป็นช่วงหน้าฝนแต่คนก็มาเที่ยวนะครับนี่ครับเป็นคนจีนครับที่ฟังเสียงบอกนะครับป้าดนี่ครับ ตอนนี้เต็มคาราเบลอยู่ที่ลานน้ำพุครับบางคนก็จะลงไปที่ท่าเรือครับนี่ครับลงไปที่ท่าเรือไปล่องเรือสำราญนี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหทุกคนครับป้าดนี่ครับ อะไรกันนี่เมืองไทยอะไรกันนี่ วันนี้ก็เต็มเต็มนะครับทุกคนอยู่ที่ ลานน้ำพุของห้างไอคอนสยามครับ เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นกามาหนังทาเบิ่งการโชว์น้ำพุครับนี่ครับพี่น้องโอ้โหบ่าวนัทก็ไม่ได้มาตรงนี้ ร่วมเกือบ2 เดือนเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ ด้านพุมันก็เป็นเรือสำราญคนก็เต็มครับเป็นเรือส้มความงามทั้งเรือสำราญครับ โอ้โหด้านนี้ก็เป็นเรือสำราญไวท์ออคิด ริเวอร์ครูซครับนี่พี่น้อง ด้าน ซ้ายมือของทุกคนนี่เต็มเต็มวันนี้ห้างไอคอนสยามก็แทบแตกนะครับแทบแตกครับออกมาจากด้านในแล้วก็มาท่าเบิ่งการโชว์น้ำพุครับ ขอกราบทักทายซ้ำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC สุบอนเด้อนี่เป็นธงชาติไทยเป็นธงชาติไทยครับนี่ ธงชาติไทย ถ้าบอกนัดถ่ายทำมุมกว้างจะเป็นแบบไหนดอขอลองดูเนาะ นี่เป็นธงชาติไทยนะครับทุกคนนะครับโอ้โหสามสีครับ สามสีแดงขาวน้ำเงิน ถ่ายทำมุมกว้างในยามค่ำคืนภาพไม่ค่อยชัดเนาะ ภาพไม่ค่อยชัดนะครับทุกคน ขอปรับเป็นมุมแคบเหมือนเดิมเนาะ นี่ธงชาติไทยครับ มานั่งกับพื้นครับ โอ้โห เห็นแล้วก็มีความสุขครับพี่น้อง เห็นแล้วก็มีความสุขนะครับ เห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยก็มีความสุขนะครับ นี่ครับ มานั่งกับพื้น บางคนก็มาล่องเรือครับ นี่ครับ อีกสักครู่ก็จะโชว์น้ำพุอีกสักครู่ นี่ครับ ออกมาจากด้านในครับ โอ้โห เห็นแล้วก็ <laughs> ซื่นเจอซื่นใจพี่น้องเอ้ย บรรยากาศการท่องเที่ยวของไทยนี้ไม่มีวันซบเซานะครับ ไม่มีวันซบเซา หนุ่มตี๋สาวหมวยมาอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> หนุ่มตี๋สาวหมวยมาอยู่ตรงนี้นี่เอง ทั้งบ่าวฝรั่งนะครับ ทั้งบ่าวฝรั่ง บ่าวอินเดียครับ
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ ไอคอนสยามตอกย้ำจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครและประเทศไทย รังสรรค์การแสดงระบำสายน้ำผสมผสานแสงสีเสียงและมัลติมีเดีย ที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ The Iconic Multimedia Water Features ชุดใหม่สุดยิ่งใหญ่ตระการตา ภายใต้คอนเซปต์ Empowering the Joy จุดประกายรอยยิ้มใหม่ด้วยกล่องดนตรีแห่งความสนุก หลอมรวมเอกลักษณ์ของ 3 เจเนอเรชัน ผสานความโดดเด่นแห่งจังหวะดนตรีที่หลากหลายอย่างลงตัว เนรมิตความมหัศจรรย์ในทุกวัน กับประสบการณ์ความบันเทิงระดับโลก เพื่อสร้างพลังความสุข ความมีชีวิตชีวาให้กับทุกท่านที่มาเยือนไอคอนสยาม Dear valued customers, to emphasize the tourism destination of Bangkok and Thailand, ICONSIAM proudly present the iconic multimedia water features, the latest spectacular water show with the combination of light, color, sound, and multimedia, which is the longest in Southeast Asia. Under the concept Empowering the Joy, Spark New Smiles with a fun music box, perfectly combines the outstanding of various musical rhythms to create magic every day with a world-class entertainment experience and expand happiness energy throughout the River Park, ICONSIAM.
尊敬的客户，到达目的的暹罗天地，强调曼谷和泰国的旅游目的的暹罗天地 The Iconic 多媒体声光水影表演是东南亚地区最长的喷泉。新概念 Empowering the Joy 充满乐趣的八音盒，融合三代，完美结合各种音乐节奏的突出特点，每天创造魔法用娱乐，世界级的娱乐体验，创造幸福活力。来暹罗天地参观。
โชว์แล้วครับทุกคน
Our hearts beat to the city streets. We began To feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase.
ขอขอบคุณที่รับชมการแสดงระบำสายน้ำ แล้วพบกับรอบถัดไปในเวลา 20 นาฬิกา ขอบคุณค่ะ
หลั่งไหล
It's our great pleasure to present the next show at 8 p.m. Thank you.
感谢大家观看多媒体灯光摄影表演，届时晚上8点，谢谢。
ที่ห้างไอคอนสยามนี่เองครับ เป็นหนุ่มตี๋เป็นสาวหมวย โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ วันนี้เยอะจริงๆที่ลานน้ำพุนะครับ บ่าวนัดก็ไม่ได้มาตรงนี้ร่วม2 เดือนเนาะแต่มารอบนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ นี่พี่น้องนี่ครับ ป้าตีโทษนี่ครับโอ้โหวันนี้ ห้างไอคอนสยามลานน้ำพุก็แตกเรียบร้อยวันนี้นี่ครับพี่น้องโอ้โห นี่ครับ เยอะจริงๆครับ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นนุ่มตีเป็นสาวมวย เห็นภาพแบบนี้เราก็มีความสุข เห็นภาพแบบนี้ก็มีความสุขคนยังรักเมืองไทยยังหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยคือเก่าถึงแม้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะพี่น้องเป็นช่วงหน้าฝนแต่คนก็มาเที่ยวนะครับนี่ครับเป็นคนจีนครับที่ฟังเสียงบอกนะครับป้าดนี่ครับ ตอนนี้เต็มคาราเบลอยู่ที่ลานน้ำพุครับบางคนก็จะลงไปที่ท่าเรือครับนี่ครับลงไปที่ท่าเรือไปล่องเรือสำราญนี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหทุกคนครับป้าดนี่ครับ อะไรกันนี่เมืองไทยอะไรกันนี่ครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โหเห็นแล้วก็ชื่นใจชื่นใจวันนี้ห้างไอคอนสยามแตกเรียบร้อยวันนี้แตกเรียบร้อยนี่ครับ พื้นที่ก็กว้างขวางแต่ก็ดูคับแคบไปเลยนะครับเพราะว่าคนหลายครับนี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สุดยอดจริงๆบางคนก็จะไปที่ท่าเรือนี่ครับสาวหมวย <laughs> หนุ่มตีสาวหมวยมาอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับลงไปที่ท่าเรือนะครับ โอเคเนาะ วันนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเที่ยวมาชมเด้อวันนี้ก็ได้มาเลาะที่ห้างไอคอนสยามนี่เป็นกลุ่มทัวร์จากเมืองจีนนี่ จีนมาแล้วครับจีนมาเที่ยวเมืองไทยคือเก่าครับจีนมาเที่ยวเมืองไทยคือเก่า วันนี้ก็คือ วัน เดี๋ยว วันนี้คือวันศุกร์เนาะวันนี้คือวันศุกร์ที่3ตุลาคม 2568 นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะลงวันนี้ไม่ทันก็ขอลงวันพรุ่งนี้นะครับขอลงวันที่4เนาะแต่วันนี้ก็คือวันศุกร์ที่3เด้อ โอเคนะครับทุกคนขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้วันนัดด้วยนะครับ บ๊ายบาย